สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนจองคิวฝากเงินนะครับของเอ่อ ธนาคารออมสินครับผมก็คือ จะได้รับกระปุกออมสินนะครับผมของมีจำนวนจำกัดนะครับผมก็คือ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ครับเงินฝากวันออมแห่งชาตินะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรับกระปุกออมสินครับผมฝากได้ทุกสาขาแล้วก็ สะดวกครับผม จองคิวก่อนมาได้ก่อนเลยนะครับเปิดจองคิวตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ตุลานี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองครับผม ก็คือว่าไปที่ เมนูจองคิวนะครับผม มาที่เมนูจองคิวกันได้เลยครับสีชมพูเนี่ยครับกดเข้าไปครับผม แล้วก็ไปดูอันนี้เป็นเงื่อนไขเราผ่านมาข้างล่างครับกดเงื่อนไขข้างล่างก็ผ่านมาครับจะมีเครื่องหมายติ๊กตรงนี้ครับสี่เหลี่ยมแล้วก็ ยืนยืนยืนยันตามข้อตกลงครับผมกดเข้าไปครับ แล้วก็จะเจอใส่เลขบัตรประชาชนนะครับใส่ชื่อนามสกุลเบอร์มือถือครับสองเบอร์ครับ แล้วก็กดถัดไปครับผมเสร็จแล้วกดถัดไป ขั้นตอนที่สองก็เสร็จแล้วก็เลือกวันที่ต้องการฝากนะครับก็จะมี วัน ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งวันที่สองนะครับเลือกวันตามที่พี่ๆสะดวกนะครับแล้วก็เลือกจังหวัดครับผมเลือกจังหวัดกรุงเทพครับเลือกไปเลยครับหรือว่าจังหวัดไหนก็เลือกที่อยู่ใกล้ๆนะครับสาขา แล้วก็เลือกสาขาที่อยู่ใกล้ๆเราครับสาขาจะเป็นสาขาที่ระบุสาขาไหนก็แล้วแต่ครับผมแล้วกดรหัสยืนยันนะครับใส่ เป็นต้องการนี้จะเป็นของ robot ครับผมกัน robot กันเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยครับ กดคำว่าลงทะเบียนครับผม ก็เป็นอันเสร็จครับผมตอนนี้ก็จะได้ เลขที่ลงทะเบียนมานะครับผมเสร็จแล้วก็ถ้าเราจะตรวจสอบอยากจะตรวจสอบแล้วก็กด ไปที่เมนูด้านหน้าครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับเป็นที่เมนูด้านหน้าครับ เนี่ยครับก็คือเป็นปุ่มสีเหลืองนะครับผมตรวจสอบการจองคิวกดเข้าไปครับเป็นการตรวจสอบ ถ้าเราจะตรวจสอบนะครับ เป็นเลขลงทะเบียนที่เราที่เนี่ยครับก็ใส่เลขบัตรประชาชนที่เราสมัครไปครับผมแล้วก็เบอร์มือถือที่เราสมัครแล้วกดคำว่าค้นหาได้เลยครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็จะเห็นแล้วครับกดค้นหาปุ๊บก็จะขึ้นโชว์เป็นคิวที่เราได้ ลงทะเบียนไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับคร่าวๆครับผม ก็ลงทะเบียนไม่ยากกันครับยังไงก็รีบนะครับรีบกันครับเพราะว่าคิวจะเต็มครับผมมันจำนวนรับจำนวนจำกัดด้วยครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆนะครับผมแล้วก็ถ้ามีปัญหาลงไม่ได้ยังไงก็มาถามที่ท้ายคลิปได้ครับผมยินดีจะตอบทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะนำเสนอ คลิปที่เป็นประโยชน์มาฝากพี่ๆอีกครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ